บิ๊กเอ็มแต่งงานกับสาวอื่นคนรู้ทั้งประเทศค่ะ หยุดชะงักทั้งวงการค่ะเมื่อสถานการณ์ต่างๆยังไม่ดีขึ้นทำให้กองละครไม่สามารถที่จะถ่ายทำละครได้ก็ต้องมีการนำละครยุคเก่าๆเนี่ยมา rerun ใหม่แล้วค่ะข้อดีของการนำละครเก่ามา rerun สำหรับช่องก็คือยังไงเสียก็มั่นใจได้ว่าละครที่เลือกมา rerun ก็มีคนดูแน่ๆเพราะแต่ละช่องนั้นต้องเลือกของดีที่เคยดังเอามาฉายอยู่แล้วแน่นอนแต่ข้อเสียก็คือถ้าวางแผนไม่ดีเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะรู้ว่าเราเพลี่ยงพล้ำเจออีกช่องตลบหลังหรือไม่วางละครใหม่มาชนความสดใหม่ก็จะได้เปรียบที่กว่าตอนคนดูไปมากกว่าแต่กำขี้ดีกว่ากำตดในเมื่อไม่มีละครใหม่ on air แล้วก็เอาละครเก่ามาฉายเป็นทางออกที่ win-win กันทั้งช่องและคนดูละค่ะช่องก็ได้ต่อลมหายใจคนดูก็จะดูละครดังที่เคยดูอีกครั้งหนึ่งในปี 2021 ใน 3 ช่องอย่างช่องดังก็คือช่อง 3 ช่อง 7 ช่องวันมีละครหลังข่าวที่ rerun ทั้งหมด 12 เรื่องเจ้าเดิมช่อง 7 ในยังมาวินค่ะซึ่งก็ไม่แปลกใจหากจะวัดกันที่ตัวเลขเรตติ้งก็กินช่อง 7 ยากหน่อยแหละค่ะช่อง 3 เองก็ตามมาตัวเลขที่ห่างนิดๆช่อง 7 เจ้าประจำในกว่า top 5 ในเรื่องด้วยกันทั้ง 5 ก็เข้า top 5 เลยของละครหลังข่าว rerun ที่เรตติ้งดีที่สุดของปี 2021 จากศัตรูสู่หัวใจละครปีที่แล้วก็คือ 2563 อั้มพัชราภาและหนุ่มมิกทองระยะกลับมา rerun on air แล้วก็ล่าลักสุดขอบฟ้าละครนานมากค่ะตั้งแต่ปี 2557 นู่นแต่ช่อง 7 ก็เลือกมาลงจอ rerun อีกครั้งและด้วยความเวียมินโซเวลีละครแจ้งเกิดคู่จิ้นคู่ดังจากช่อง 7 เข้มมุกดาเพิ่งฉายปี 2563 เรตติ้งกระแสเองก็ดี นายฮ้อยทมิฬเวอร์ชั่นปุ๊กลุกและไม้ละครปีนี้ปี 2559 ก็ขึ้นชื่อนายฮ้อยเรตติ้งไม่เคยแผ่วค่ะข้ามมากับพระที่หนึ่งแบบที่สุดของที่สุดละครบูเลยเรียกได้ว่าช่องเจ็ดสีมาสไตล์แบบของพระนางบิ๊กเอ็มเองนั้นนะคะก็เรียกได้ว่าเชื่อมือค่ะเชื่อขนมกินได้ฟาดเรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งไปเลยบิ๊กเอ็มฮันนา ได้เรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งของละครหลังข่าว rerun เฉลี่ยแล้วเรื่องอยู่ที่ 4.57 ส่วนตอนจบพุ่งไปที่ 6.50 เลยเป็นเรตติ้งตอนจบที่เรียกได้ว่าดีมากๆเลยล่ะค่ะต้องขอชื่นชมเลยค่ะ